เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเอาละครับคลิปในวันนี้เนี่ยเรามากับ mod Green Goblin นะครับผมซึ่งใครเป็นคนขอ mod ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมรายงานตัวตรงด้านล่างคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม คือมันจะมี Green Goblin ให้เราทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันของ Willem Dafoe นะครับผมนี่ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับจะเป็น Green Goblin ใน Spider-Man Trilogy 3ภาคของแซมไรมี่นะครับผมแต่คลิปนี้ผมขออนุญาตเล่นเป็น Green Goblin ของเดเดฮานละกันนะครับผมเดเดฮานก็จะเป็น Green Goblin ใน The Amazing Spider-Man นะครับที่อยากจะเล่นของเดเดฮานนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเขาทำโมเดลมาค่อนข้างสวยนะครับผม แล้วก็เจ้า mod ตัวนี้นะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเป็น Green Goblin เนี่ยเราก็จะมีแบบ glider หรือเครื่องร่อนนะครับคอยติดตามเราไปทุกที่เลยนะครับผมแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปหาตำรวจในเมืองมาเล่นดูแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยขึ้น glider ของเราก่อนนะครับแล้วก็ลืมบอกนะครับทุกคนพวกปุ่มการควบคุมของเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง ไอ้พวกปุ่มการควบคุมต่างๆของเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมนี่ก็จะเป็นสถานีตำรวจใช่ป่ะแล้วก็ตำรวจอยู่ไหนเอ่ยหายนะครับไม่มีตำรวจล้างไปแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยกูคิดอะไรออกแล้วในเมื่อมันไม่มีตำรวจนะครับทำไมเราไม่ไปเล่นในค่ายทหาร เดี๋ยวเราเอาเครื่องร่อนของเรานะครับไปลองเล่นกับไอ้พวกทหารที่มันอยู่ในค่ายดีกว่านะครับทุกคน อะไรงี้อะไรงี้อะไรประมาณนี้นะครับผมเข้าไปแล้วจะติด4ดาวใช่ป่ะ นี่ไงแบบว่าอยากเจออ่ะเนี่ย มาแล้ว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 มาดิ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  ระเบิดตายห่าไปดิ
Oh shit.
สมมุติว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นป้าเมย์นะครับทุกคนเราสามารถ จ้วงแบบนี้ได้เลยนะ <laughs> แล้วเราก็พาป้าเมย์ไปหาลุงเบนที่อยู่ข้างบนเลยครับผมไอ้เหี้ย กูคิดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยพาป้าเมย์ขึ้นไปหาลุงเบน ป้าเมย์ตกไปแล้วไอ้เหี้ยป้าเมย์คอหักตายแล้วมั้งป่ะเนี่ย คือ glider ตัวนี้เนี่ยเราสามารถแทงทะลุแบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็จะพาแม่งไปปล่อยในทะเลนะครับให้ฉลามแม่งแดก แล้วก็ glider ตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการดำน้ำได้ด้วยนะครับผม ไม่เหี้ยมากคือจริงๆเนี่ย glider ไม่ คือที่ผมลงไปใต้ทะเลเนี่ยมันเป็น bug ของเจ้า mod ตัวนี้นะครับทุกคนคือในหนังจริงๆเนี่ยมันลงไม่ได้นะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองปรับโหมดของเครื่องร่อนให้เป็นโหมด killer ดูนะครับผมพอเครื่องร่อนเราเป็นโหมด killer แล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โหมดทำลายล้างนะครับผมแบบว่ามันเจออะไรขวางหน้าอยู่เนี่ยแม่งเล่นหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูเอาไปรถตำรวจคันนี้ดูนะครับผมแล้วผมก็จะลงจากเครื่องร่อน เนี่ยแม่งโอ้โห ไปใหญ่แล้วเครื่องร่อนกู ส่วนถ้าเป็นโหมดบอดี้การ์ดเนี่ยมันก็จะคุ้มกันเรานะครับผมสมมติเราลงจาก glider พวกนี้เนี่ยมันก็จะคอยเล่นพวกตำรวจให้นะครับหรือใครก็ตามที่มันจะมาเล่นเราเนี่ย glider มันก็จัดการได้หมดเลยนะครับผมถือว่า mod ที่สนุกมากนะครับทุกคน mod ตัวนี้ โอ้โหค่อนข้างดีนะครับเจ้า mod ตัวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมาไงวะเนี่ย โอ้โหก็ถือว่ามันมากเลยครับทุกคนเจ้า mod ตัวนี้แล้วผมลืมให้ทุกคนดูนะครับว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันมีอาวุธอะไรบ้างนะครับของ Green Goblin คืออาวุธของ Green Goblin เนี่ยส่วนใหญ่มาจาก glider ตัวนี้เอาเพราะงั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า glider ตัวนี้เนี่ยมันมีอาวุธอะไรกันบ้างเลยครับทุกคนไปกันเลยครับผมอาวุธชิ้นที่1ของ Green Goblin นะครับมันก็จะเป็นปืนกลหนัก machine gun ที่ติดกับตัว glider นะครับผมซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันใช้แล้วก็แม่งสะใจมากนะครับทุกคนแต่ damage ของมันเนี่ยค่อนข้างกระจอกเลยกว่าผมจะยิงรถเมล์ให้ระเบิดเนี่ยรูลูกกระสุนเนี่ยล่อแม่งพรุนไปทั้งคันแล้วนะครับ ส่วนอาวุธชิ้นที่2ก็จะเป็น Rocket Launcher หรือจรวดที่ติดอยู่กับตัว glider นะครับทุกคนมันจะได้อารมณ์แบบ RPG แต่คือแบบแม่ง overpower มากนะครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ส่วนชิ้นที่3นะครับชิ้นนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะครับผมเพราะมันคือระเบิดฟักทองคู่ใจของ Green Goblin นั่นเองนะครับผมซึ่งอาวุธชิ้นนี้นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งตอนที่เราอยู่บน glider แล้วก็ตอนที่เราเดินพื้นนะครับ ส่วนอาวุธชิ้นที่ 4 ชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธที่ผมชอบมากๆเลยตอนที่เห็นในหนังครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลูกระเบิดนะครับทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีใบพัดคอยปั่นออกมารอบๆนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมเวลาที่มาอยู่ในเกมแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยนะครับผมพยายามปาอัดหน้าใส่คนกี่ครั้งแล้วเนี่ยมันไม่เคยจะปั่นใครเลยนะครับทุกคน ส่วนอาวุธชิ้นที่ 5 มันก็จะเป็นระเบิดฟักทองเหมือนกันนะครับแต่แทนที่มันจะระเบิดนะครับมันจะสลายเนื้อหนังของมนุษย์ให้เหลือแค่โครงกระดูกแทนนะครับตอนเด็กๆเห็นในหนังเนี่ยน่ากลัวมากเลยครับ อาวุธชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคนชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่วินาศสันตโลที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับนั่นคือระเบิดปูพรมครับทุกคนใช้ทีนึงเนี่ยอย่างกับอยู่ในสงครามนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า mod Green Goblin ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมก็รบกวนทุกคนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกรบกวนไปลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับถ้าทุกคนไม่มี mod พื้นฐานใน GTA 5 เนี่ยทุกคนจะไม่สามารถลงเจ้า mod ตัวนี้ได้นะครับผมสำหรับวิธีการลง mod พื้นฐานนะครับผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับก็ไปดูแล้วก็ไปลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับส่วนใครที่มี mod พื้นฐานแล้วเราก็ไปดูที่การลงเจ้า mod Green Goblin ตัวนี้ได้เลยนะครับผมไปกันเลยครับทุกคน ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับทุกคนจะต้องมี 2 ตัวนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็น NIB Mod Menu นะครับผมไอ้เจ้าตัว NIB Mod Menu เนี่ยมันจะเป็นเหมือน mod พื้นฐานของพวกซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับผมส่วนตัวที่2เนี่ยก็ตามชื่อ mod เลยนะครับผมก็จะเป็นตัว Green Goblin นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาโหลดตัวแรกกันก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยให้ทุกคนมากดดาวน์โหลด the menu here ตรงนี้นะครับตัวสีเขียวกดไปเลยครับทุกคนรอมันโหลดสักครู่หนึ่งมันจะพาเรามาหน้า Patreon แบบนี้นะครับผมจากนั้นมากดดาวน์โหลดตัวสีชมพูตรงนี้นะครับผมกดไปครับทุกคนนี่นะครับเราก็จะได้ไฟล์ที่มันดาวน์โหลดมาทางด้านล่างซ้ายแบบนี้นะครับผมมากันที่ตัวที่2เลยครับทุกคนตัวที่2เนี่ยเป็นตัว Green Goblin นะครับผม Green Goblin ก็ทุกคนมากดดาวน์โหลดสีชมพูตรงนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วเราก็จะได้ไฟล์มาแบบนี้นะครับลืมบอกไปนะครับทั้ง2ไฟล์นี้เนี่ยหรือ2 mod นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับทุกคนก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดตามผมได้เลยนะครับผม เอาละครับทุกคนพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการแตกไฟล์ตัว NIB Mod Menu ตัวแรกก่อนเลยนะครับผมคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์เลยครับทุกคนพอเราแตกไฟล์มาแล้วนะครับกดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผมทีนี้นะครับตัวที่เราต้องลงเนี่ยจะมีชื่อว่า Setup Package ตัวนี้นะครับให้เราทำการเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับผมพอเราเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดเปิด Edit Mode ทางด้านขวาบนนะครับจากนั้นกด Yes ตรงนี้นะครับผมทีนี้ให้เราเลือกตัว Setup Package ตัวนี้นะครับที่เราแตกไฟล์ไปเมื่อกี้นะครับลากเข้าไปไว้ใน OpenIV เลยนะครับทุกคนอ่ะลากแล้วก็เข้าไปไว้เลยนะครับทีนี้มันจะเปิดตัว Package Installer ให้เรานะครับให้ทุกคนมากด Install ตรงนี้นะครับผมจากนั้นมันเลือกที่ Game Folder ตรงนี้นะครับขอย้ำก่อนนะครับว่า Mod Super Hero เนี่ยไม่สามารถลงใน Mod Folder ได้นะครับคือ Mod Super Hero เนี่ยบาง mod มันก็มีนะครับที่สามารถลงใน Mod Folder ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลงใน Game Folder หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกมเพื่อนๆมีปัญหาเนี่ยจะต้องลบโหลดใหม่เท่านั้นนะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยทราบตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมให้เราเลือกใน Game Folder ไปเลยนะครับผมจากนั้นกด Confirm Install ไปเลยครับรอมัน install ให้เสร็จนะครับผมไม่นานมาก
5 minutes later.
พอ install เสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนมากด close ตรงนี้นะครับผมเท่านี้เราก็จะได้ตัว NIB Mod Menu มาแล้วนะครับผมตัวต่อไปที่เราจะลงกันก็จะเป็นตัว Green Goblin นะครับทุกคนกดกลับมาเลยครับผมมาที่ไฟล์ Green Goblin แล้วก็คลิกขวาแตกไฟล์เลยครับทุกคนพอแตกไฟล์แล้วนะครับให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวที่เราต้องลงนะครับผมตัว GTA V Green Goblin นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับให้เราทำการลากตัวนี้นะครับเข้าไปไว้ใน OpenIV นะครับผมจากนั้นมันก็จะเปิด Package Installer ให้เราแบบนี้นะครับผมเหมือนกันเลยนะครับทีนี้ให้เรามากด install ตรงนี้นะครับทุกคนให้เราเลือกมาที่ Game Folder แบบนี้นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราลง NIB Mod Menu ไปที่ Game Folder ใช่ไหมครับเราก็ต้องลงตัว Green Goblin เนี่ยไปที่ Game Folder ด้วยนะครับผมให้ทุกคนมากด install ไปที่ Game Folder เลยนะครับผมจากนั้นกด confirm installation ครับทุกคนแล้วก็รอมัน install ให้เสร็จนะครับผมตัวนี้ก็ไม่นานมากเช่นกันนะครับผม
5 minutes later.
พอมันขึ้น install success สีเขียวแบบนี้แล้วนะครับก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราลงเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมให้เรากด close ทางด้านขวาล่างลงไปเลยนะครับผมแล้วก่อนที่เราจะเข้าเกมเนี่ยเราก็ต้องมาสังเกตอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมให้ทุกคนเข้ามาที่โฟลเดอร์ mod ของตัวเองนะครับถ้าทุกคนเข้ามาที่โฟลเดอร์ mod ของตัวเองแล้วเจอไฟล์ x64e.rpf นะครับผมก็จะเป็นไฟล์นี้เลยนะครับถ้าทุกคนมีไฟล์นี้อยู่ในโฟลเดอร์ mod นะครับผมทุกคนก็จำเป็นจะต้องไปก๊อปไฟล์ชุดของ Green Goblin เนี่ยมาไว้ใน x64e บน mod folder นะครับผมแล้ววิธีการก๊อปชุดมาวางในนี้เนี่ยคือทำยังไงนะครับให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับผมคือตอนแรกนะครับกลับมาที่หน้า GTA 5 บน OpenIV นะครับผมให้ทุกคนเข้าไปในโฟลเดอร์หรือไฟล์ x64e.rpf ที่อยู่หน้าเกมนะครับผมก็จะเป็นไฟล์นี้ให้ทุกคนกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมจากนั้นให้ทุกคนมาที่โมเดลนะครับผม cd image แล้วก็มาที่ไฟล์ที่มีชื่อว่า component pet underscore ig.rpf นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลย พอดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับไฟล์ที่ทุกคนต้องการเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับผมมากันที่ไฟล์แรกก่อนนะครับไฟล์แรกเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Russian Drunk นะครับผมให้ทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับ ig underscore Russian นี่นะครับทุกคนนี่นะครับมันก็จะมีไฟล์ Russian Dunk ผมให้เราทั้งหมด 4 ไฟล์นะครับให้ทุกคนทำการลากคลุมนะครับผมแล้วก็คลิกขวามาที่ extract ตรงนี้นะครับผมจากนั้นกดไปนะครับผมพอเรา extract มาแล้วนะครับให้ทุกคนสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับจะไว้ที่ไหนก็ได้อ่ะอย่างอื่นเลยทุกคนก็ต้องเลือกก่อนนะครับว่าจะเอาโฟลเดอร์นี้เนี่ยไว้ที่ไหนนะครับของผมจะไว้ที่ Drive F ตรงนี้นะครับผมจากนั้นผมจะคลิกขวาแล้วก็สร้างมา1โฟลเดอร์นะครับมาที่ new แล้วก็โฟลเดอร์ผมจะตั้งชื่อว่า Green Goblin ละกันนะครับผม Green Goblin แบบนี้นะครับแต่ทุกคนจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับเราแค่จะเอาไฟล์ตัวนี้มาเก็บไว้เฉยๆนะครับผมจะตั้งว่า Green Goblin นะครับผมจากนั้นกดดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างมานะครับแล้วก็กดที่ด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ select folder กดไปเลยครับทุกคนอ่ะพอเรากดไปแล้วนะครับมันก็จะนำไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์นั้นแล้วนะครับผมถามว่าทำไมเราต้องมาเอาไฟล์ตัวนี้เข้าไปไว้ใน x64e ใน mod folder นะครับเพราะว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟล์ชุดของ Green Goblin นั่นเองนะครับผมอ่ะเราลองกดดับเบิลคลิกขึ้นมาดูนะครับ นี่นะครับผมคือเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันจะมีชุดของ Green Goblin เนี่ยแถมมาให้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาชุดแยกมาลงเองนะครับเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยก็จะลงง่ายหน่อยแล้วก็สะดวกหน่อยนะครับทุกคนอ่ะนี่ก็จะเป็นตัวแรกนะครับผมเป็น Green Goblin ของ Willem Dafoe ไปกันที่ตัวที่2นะครับให้ทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับผม ig_ แล้วก็ Tyler Dix นะครับผมนี่นะครับมันก็จะมีขึ้นมาให้เรา 4 ไฟล์เหมือนเดิมนะครับผมตัว Tyler Dix เนี่ยจะเป็น Green Goblin ของ Dane DeHaan นะครับใน The Amazing ภาคที่2นะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นไฟล์โมเดลของเขานะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยทำการลากคลุมนะครับคลิกขวากด extract แล้วก็นำไฟล์ตัวนี้นะครับไปไว้ในโฟลเดอร์เดิมที่เราสร้างไว้เมื่อกี้เลยนะครับผมก็จะเป็น Drive F นะครับที่ผมเก็บเอาไว้แล้วก็โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Green Goblin ตรงนี้นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมจากนั้นพอทุกคนมาที่โฟลเดอร์ที่ตัวเองสร้างไว้แล้วเนี่ยก็กด select folder ด้านล่างขวาเหมือนเดิมเลยนะครับผมเท่านี้นะครับทุกคนมันก็จะทำการนำ2ชุดนี้เนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์นั้นแล้วนะครับผมทีนี้นะครับให้ทุกคนลบชื่อตัวละครที่เราค้นหาในแท็บ Search ออกไปนะครับผมแล้วก็กลับไปที่หน้า GTA 5 บน OpenIV นะครับผมเข้าไปที่ mod folder ครับทุกคนและทีนี้เข้าไปที่ x64e.rpf นะครับผม model cdimage component pet underscore ig.rpf นะครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนเปิดโฟลเดอร์ที่ตัวเองสร้างมาเมื่อกี้นะครับโฟลเดอร์ที่ผมสร้างมาเมื่อกี้ก็จะอยู่ใน Drive F นะครับผมโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Green Goblin อ่ะโฟลเดอร์นี้นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย พอดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับให้ทุกคนทำการลากคลุมไฟล์ทุกไฟล์ที่อยู่ในนี้นะครับผมแล้วก็นำมันไปวางไว้ใน component pet underscore ig บน OpenIV นะครับผมอ่ะลากแล้วก็เอาไปวางเลยนะครับเท่านี้นะครับทุกคนเราก็จะย้ายตัวชุด Green Goblin เนี่ยมาไว้ในโฟลเดอร์ mod แล้วนะครับผมวิธีนี้ก็สำหรับคนที่มีตัวไฟล์ x64e.rpf นะครับอยู่ในโฟลเดอร์ mod ส่วนใครที่ไม่มีเจ้าตัว x64e อยู่ในโฟลเดอร์ mod เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนสามารถเข้าเกมไปแล้วก็เล่นได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่มีไฟล์ x64e.rpf อยู่ในโฟลเดอร์ mod เนี่ยทุกคนก็ต้องทำการลากชุดของ Green Goblin นะครับมาใส่ไว้ใน x64e.rpf ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเข้าไปแล้วชุดมันจะไม่ติดนะครับทุกคนโอเคก็เท่านี้นะครับขั้นตอนในการลงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่า mod จะติดหรือเปล่าแล้วก็ ขั้นตอนในการเปิดใช้งาน mod เนี่ยต้องทำไงบ้างนะครับทุกคนไปกันเลยครับผม ให้ทุกคนกดปุ่ม Ctrl กับปุ่ม N บนคีย์บอร์ดพร้อมกันนะครับ จากนั้นให้ทุกคนมาที่ NIB Mod Toggle Power ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับทุกคน ทีนี้ทุกคนกดไปที่ mod Green Goblin นะครับ ทีนี้ทุกคนก็ลองเลือกเวอร์ชันของ Green Goblin มาสักตัวหนึ่งนะครับ หลังจากเลือกมาแล้วให้ทุกคนมากดที่ Toggle Power ตรงนี้นะครับ หลังจากเลือกมาแล้วเนี่ยมันจะแจ้งแล้วว่าเรายังไม่ได้จ่ายเงินสมัครสมาชิก Patreon นะครับ ให้เรากดเลข 4 บนคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อทำการเข้าใช้ฟรีนั่นเองนะครับทุกคน มันก็จะพาเรามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ของ NIB Mod นะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกคนมากด Activate ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมาโหลดสักครู่หนึ่งหลังจากที่มันขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเราลงทะเบียนใช้ฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการ restart ตัวเกมนะครับผม แล้วก็กลับเข้าไปดูว่า mod เนี่ยสามารถใช้ได้หรือยังนะครับผม
5 minutes later.
หลังจากที่เรากลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับทุกคนก็ลองกด Ctrl N เปิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Green Goblin Glider and Power นะครับกดเข้าไป ทีนี้ทุกคนก็ลองเลือกชุดดูนะครับว่าอยากจะได้ชุดไหนระหว่างปี 2002 ที่จะเป็นชุดของ Willem Dafoe นะครับแล้วก็ 2014 เนี่ยจะเป็นชุดของ Dane DeHaan นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกมาสักชุดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับผมตอนนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับโดยที่มันจะไม่ถามให้เราเข้าไปล็อกอินใหม่นะครับทุกคนแล้วก็รอสักครู่นะครับ Glider ก็จะมาเกิดตรงด้านหน้าเราแล้วนะครับผมเท่านี้นะครับทุกคน mod ที่เราลงมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ใครที่เป็นคนที่ชื่นชอบการ mod เกมหรือเล่นเกม GTA 5 อยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปการสอนลง mod หรือคลิปพาไปเล่น GTA 5 อีกในอนาคตนะครับทุกคนโอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ